สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป หก นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยนะคะ คำชี้แจงในวันนี้นะคะก็คือนักเรียนศึกษา ข้อมูลจากลิงก์วิดีโอที่ครูส่งให้นะคะ แล้วก็ศึกษาจากหนังสือนะคะ ประกอบด้วยนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ อ่านะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการใช้นะคะ เพื่อที่ความปลอดภัยของเรานะคะ ก็คือนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ ปิดอุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อ เลิกใช้งาน อันนี้กรณีที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะนะคะ ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วเนี่ย เราควรที่จะปิดอุปกรณ์นะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ อ่า การตรวจสอบเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เว็บไซต์ที่อ่ามีจะมี ความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปนะคะ เพราะว่าไวรัสจะเยอะมากๆเลยนะคะ ครูยุ้ยก็เคยโดนเหมือนกันนะคะ อ่า ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ หรือ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดผิดนะคะ ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ มาติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วปรากฏว่าโดนไวรัสนะคะ อ่า ล็อกไฟล์นะคะ โอ้โห งานเข้าเลยนะคะ ครูยุ้ย อันตรายมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ครูยุ้ยก็ไม่กล้าดาวน์โหลด อ่า แอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมอะไรเลยนะคะ <laughs> ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะที่ไม่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อ่า เป็น เป็นการกลัวไปเลยนะคะ ไม่กล้า อ่า ดาวน์โหลดโปรแกรมเลยนะคะ อ่า ติดต่อช่างอย่างเดียวเลยนะคะ ให้ช่างทำให้นะคะ <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการตรวจสอบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก่อนที่เราจะเปิด นะคะ เรา นะคะ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เวลาเรา ได้รับจดหมายอะไรแปลกๆเนี้ยค่ะ ในอีเมลของเราก็ไม่ควรที่จะเปิดนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักจริงๆนะคะ ก็อาจจะเป็นไวรัสก็ได้นะคะ อาจจะทำให้เครื่องของเราเสียหายก็ได้นะคะ อ่า ปรึกษาครูหรือผู้ปกครองเมื่อพบข้อมูลที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ก็ควรที่จะ อ่า ปรึกษานะคะ คุณครูหรือว่าผู้ปกครองนะคะ เมื่อนักเรียนเจอข้อมูลที่ไม่ชอบมาพากลอะไรแบบนี้นะคะ อ่า ติดตั้งโปรแกรมป้องกันมัลแวร์นะคะ คือเหมือนเป็นโปรแกรม อ่า ติดตั้งสแกนไวรัสอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่า การสร้างรหัสผ่านต่างๆ ก็ควรที่จะเป็นรหัสของเราเนี่ย ควรจะเป็นความลับเนาะนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะบอกให้กับคนอื่นได้ร่วงรู้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ อ่า การทางด้านการเงินนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ย อ่า กลโกงต่างๆ มีเยอะแยะมากเลยนะคะ น่ากลัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะเปิดเผยรหัสผ่านให้กับใคร แล้วก็ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวให้กับใครด้วยนะคะ ก็เป็นอันตรายด้วยเช่นเดียวกัน อ่า แล้วก็ ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะ ในพื้นที่สาธารณะนะคะ แล้วก็นะคะมีอีกนะคะ ที่ครูยุ้ยเคยพบเจอก็คือ อ่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยบางคนนะคะ เข้าไปใช้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เข้าไปใช้ในห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไป อ่า ล็อกอิน Facebook ของตัวเองค้างไว้นะคะ ลืม ลืมล็อกเอาท์เนาะ ลืมออกจากระบบนะคะ และมีเพื่อนนะคะไปนั่ง ปรากฏว่านะเพื่อนแกล้งนะคะ <laughs> ใช้ Facebook ของของเพื่อนอ่านะคะใช้ Facebook ของคนอื่นนะคะไปแกล้งคนอื่นอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่สมควรนะคะการประพฤติแบบนั้นนะคะไม่ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่องที่เป็นเครื่องสาธารณะหรือว่าเครื่องที่เป็นส่วนรวมเนี่ย เรา เข้าสู่ระบบโปรแกรมอะไรไว้เข้าสู่ระบบไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย ไลน์ เอ่ยหรือว่า อ่า YouTube YouTube อะไรเงี้ยค่ะ โปรแกรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเราควรที่จะออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเราเลิกใช้งานแล้วนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลของเรารั่วไหลแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแกล้งกันหรือว่านะคะเกิดการ สร้างความเสียหายให้กับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะในการใช้นะคะ โปรแกรมหรือว่าในการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะคราวนี้นะคะ ใบงานของเรานะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยนะคะ เขียนนะคะแผนผังความคิดเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยอ่านะคะอันนี้คือหัวข้อที่ครูยุ้ยให้มานะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขียนมานะคะว่านักเรียนจะใช้เทคโนโลยีสารเทศสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างน้อยสิบหัวข้อด้วยกันนะคะอ่ะเขียนมาอย่างน้อยสิบหัวข้อนะคะนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากในหนังสือและศึกษาเพิ่มเติมได้จาก ในระบบอินเทอร์เน็ตนะคะสามารถนำมาใส่ในแผนผังความคิดของนักเรียนได้เลยนะคะ ทำให้สวยงามตั้งใจทำนะคะในการวาดในการเขียนในการระบายสีต่างๆนะคะเพื่อที่จะนะคะเป็นการฝึกให้นักเรียนทำงานอย่างเป็นระเบียบและ สวยงามนะคะอ่ะไม่ใช่แบบว่าเอ่อทำแบบ นะคะไม่ตั้งใจทำเนาะก็ก็ครูขอความร่วมมือนักเรียนนิดนึงว่าเขียนนะคะลายมือให้อ่านง่ายนะคะครูยุ้ยเป็นคนหนึ่งที่ลายมือไม่สวยแต่ว่าลายมืออ่านง่ายนะคะ <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาครูยุ้ยตรวจก็จะได้อ่านง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับนักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากมีเพียงเท่านี้นะคะครูยุ้ยก็ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยเรียนออนไลน์นะคะกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ